ใครอยากรู้ว่าการสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์จะดีกว่าเร็วกว่าการสร้างด้วยมือบนกระดาษอย่างไร เชิญมาทดลองใช้งานโปรแกรมและเครื่องวาดแพทเทิร์นตัดกระดาษแข็งของเราได้ครับ เราสอนการใช้งานให้ทุกท่านฟรีถึงโรงงาน เชิญทุกท่านมาดูและสอบถามรายละเอียดทุกขั้นตอนได้เลยครับ ราคาเราเริ่มต้นที่หลักหมื่น สร้างผลกำไรให้ท่านหลักล้าน ทำงานได้สะดวกรวดเร็วทันสมัยราคาถูก เรามาช่วยทุกท่านเป็นที่ปรึกษาการเปลี่ยนแปลงจากการสร้างแพทเทิร์นด้วยมือบนกระดาษ มาเป็นการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์รวมถึงช่วยทุกท่านให้มีเครื่องจักรการเมนต์ครบวงจร เราเป็นโรงเรียนสอนสร้างแพทเทิร์นด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์โดยตรง รวมถึงการนำเข้าเครื่องจักรการเมนต์ครบวงจร และสอนการใช้งานให้ท่านจนสามารถใช้งานได้คล่อง และมี บริการหลังการขาย เราจะดูแลท่านตลอดเวลา เรามีทีมงานคอยช่วยเหลือท่านตลอดเวลา โปรโมชั่นสู้โควิด Work from Home อยู่บ้านไปด้วยกัน ด้วยเครื่องมือทำมาหากินยุค สี่จี ทันสมัย ใช้งานง่าย ไม่ต้องเก็บแพทเทิร์นกระดาษให้รกอีกต่อไป ทำทุกอย่างได้ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และสามารถเห็นได้ในทันทีว่าที่เราออกแบบตัดเย็บมาสวยแค่ไหน และต้องแก้ไข fitting ตรงไหน สามารถแก้ไขได้ในโปรแกรมคอมได้ทุกอย่าง ไม่ต้องตัดเย็บออกมาเป็นผ้าดิบให้เสียเวลา แก้ไขจนกว่าคุณจะพอใจ และส่งภาพและวิดีโอให้ลูกค้าดู ผ่าน ไลน์ Facebook ไอ จี อีเมล หรือ YouTube เราสอนให้ท่านทุกอย่างสำหรับผู้ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้ว หรือคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจากระบบเก่าๆ มาเป็นระบบใหม่ หรือผู้ที่เพิ่งต้องการเริ่มต้นประกอบอาชีพด้านตัดเย็บเสื้อผ้า ช่างแพทเทิร์นอิสระ หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องด้านแฟชั่นตัดเย็บเสื้อผ้าทุกสาขาอาชีพ ที่ต้องการมีเครื่องมือดีๆ ในการนำไปใช้ ผ่านช่องทางหรือต่อยอดธุรกิจของท่านให้ทันสมัยรวดเร็วขึ้นเข้ากับยุคอินเทอร์เน็ต ห้าจี ทุกอย่างต้องเป็นแพลตฟอร์มบนมือถือ สามารถทำงานที่ไหนในโลกก็ได้ ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคปัจจุบัน